บทที่ห้า รางวัลใหญ่ เมื่อหลัวเฟิงบินออกจากถ้ำชั้นนอกสุดเมื่อเหลือบมองเขาเห็นเพียงชั้นน้ำแข็งก่อตัวขึ้นภายในถ้ำเป็นพื้นที่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด หลัวเฟิงรู้สึกยินดียิ่งจากภายใน ในที่สุดเราก็ออกมาได้แล้ว การเดินทางของเราบนหุบเขาเสียงปีศาจได้สิ้นสุดลงแล้ว หลัวเฟิงหันไปมองภูเขาปีศาจขนาดมหึมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขณะที่ร้องอุทานอยู่ภายใน รางวัลที่หลัวเฟิงได้รับจากการเดินทางมายังภูเขานี้ช่างน่าตกตะลึงยิ่ง การสืบทอดมรดกเสียงปีศาจทำให้ระดับพลังงานทางวิญญาณและพลังจิตของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่า สามพันสองร้อย ในขณะที่นักอ่านจิตหลายคนภายใต้สถานการณ์ปกติจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อย เท่านั้น ความก้าวหน้าจากการฝึกภายในเทพของโลกเท่านั้นที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้มากถึง ยี่สิบเจ็ด เท่า มรดกนี้ถือเป็นสมบัติล้ำค่า น่าเสียดายที่เราอ่อนแอเกินไปจิตวิญญาณของเราสามารถรับได้มากที่สุดเพียงเท่านี้ ถ้าเราอยู่ในระดับผู้ครองแดนขั้นสูงสุดบวกกับการใช้ผลไม้สีทองที่ได้รับมาบางทีอาจจะสามารถขึ้นไปถึงขั้นที่สองเลยก็ได้ และถ้าหากเราก้าวขึ้นบันไดในระดับของขั้นที่สองขึ้นไปจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งที่สายตามองเห็นศาลเจ้าในขั้นสุดท้ายของระดับที่สองเราอาจใช้ร่างเผ่าโมซาขึ้นไปรับมรดกเหมือนตอนที่เราทำในขั้นแรกได้ หลัวเฟิงเต็มไปด้วยความคาดหมายและความเสียดายอยู่ภายใน ย้อนกลับไปเมื่อหลัวเฟิงยืนอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการฝึกระดับขั้นที่หนึ่งเขาก็สามารถมองเห็นศาลเจ้าของส่วนที่หนึ่งได้แล้ว ตามการคาดเดาของเขาหลังจากขึ้นไปในระดับที่สองเขาต้องขึ้นไปอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการรับมรดกในระดับที่สองเพื่อให้สามารถมองเห็นศาลเจ้าอีกครั้งและเมื่อศาลเจ้าปรากฏให้เห็นแล้วเขาจะสามารถรับสมบัติจากศาลเจ้าในระดับชั้นที่สองได้อีกครั้ง น่าเสียดายจริงๆเราทำได้แค่ช่วงแรกๆไม่นานหลังจากนั้นก็ถึงขีดจำกัดแล้ว ถ้าเราสามารถขึ้นไปได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในการฝึกของส่วนที่สองเราจะสามารถใช้เผ่าโมซาเพื่อรับสมบัติในศาลเจ้าที่สองและหลังจากรับมรดกแล้วเราก็จะสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีก จุดจุดจุดขณะที่หลัวเฟิงมองดูภูเขาเสียงปีศาจและอุทานจากระยะไกลอยู่นั้น เจ้าหน้าที่ที่สวมชุดสีเงินก็บินมาอย่างรวดเร็ว นายท่าน นายท่านหลัวเฟิง ชายในชุดเงินพร้อมกับเหล่าผู้ดูแลจากทางสมาพันธ์กลุ่มหนึ่ง โบกมือทักทายด้วยความเคารพพร้อมกับกล่าวว่า ยินดีกับนายท่านที่สามารถออกจากภูเขาเสียงปีศาจได้ อืม หลัวเฟิงพยักหน้า โปรดตามพวกเรามาด้วย ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่จากทางสมาพันธ์จะไม่เสียเวลาอยู่รอ สืบเนื่องมาจากมีบุคคลสองคนที่ทำภารกิจภายในภูเขาเสียงปีศาจอยู่ในขณะนั้น หนึ่งในนั้นคือหลัวเฟิงและอีกคนหนึ่งเป็นสมาชิกของพื้นที่ส่วนสุดท้าย ในแง่ของสถานะ หลัวเฟิงนั้นมีสถานะสูงกว่ามาก เจ้าหน้าที่นำหลัวเฟิงไปยังตำหนักที่อยู่ตรงเชิงเขาเสียงปีศาจด้วยความเคารพ นายท่านหลัวเฟิง เงาที่สวมชุดสีขาวบินมาอย่างรวดเร็ว อ๋อคุณอี้ซาง หลัวเฟิงจำชายหนุ่มที่สวมชุดขาวได้ในทันที เขาเป็นคนที่พาหลัวเฟิงมาที่นี่เมื่อสิบสองปีก่อน นายท่านหลัวเฟิงยังจำชื่อกระผมได้ ชายหนุ่มในชุดขาวดูตื่นเต้นมากพร้อมๆกันนั้นเขากล่าวว่าสำหรับนายท่านที่ทำภารกิจอยู่ในภูเขาเสียงปีศาจเป็นเวลาสิบสองปีและออกมาอย่างปลอดภัยมันช่างน่าประทับใจอย่างยิ่ง แม้ว่าเขาจะกล่าวออกมาอย่างนั้น แต่ชายหนุ่มในชุดขาวก็แอบตกใจอยู่ภายใน ถ้าท่านขุนนางโปยวีพบว่านายท่านหลัวเฟิง ออกมานางจะทำยังไงนะ ภายในตำหนักขุนนางโปยวีนั่งอยู่บนบัลลังก์ของเธอพลังงานอมตะของเธอพัดผ่าหลัวเฟิงและอี้ซางที่สวมชุดสีขาวโดยที่พวกเขาไม่ทันรู้ตัว จากความสามารถของเธอแม้แต่เครื่องสแกนของบาบาตะก็ไม่สามารถตรวจจับได้ ในแง่ของความแข็งแกร่ง ขุนนางโปยวีนั้นแข็งแกร่งกว่าฮูเยียนป๋ออาจารย์ของหลัวเฟิงเพียงเล็กน้อย พลังของนางเน้นไปทางเทคนิคการควบคุมจิตวิญญาณ หลัวเฟิงผู้นี้ยังมีชีวิตอยู่จริงๆสามารถอยู่ในภูเขาเสียงปีศาจได้นานถึงสิบสองปี มันต้องมีความสามารถบางอย่างซ่อนไว้เป็นแน่ โปยวีพูดเบาๆดวงตาของเธอทอประกายเต็มไปด้วยความเย็นชา มือขวาของเธอที่ราวกับหินหยกอันวิจิตรบรรจงประทับไปยังตัวของหลัวเฟิงเบาๆเจ้าสามารถรอดไปได้ในครั้งนี้มันจะต้องมีสักวัน โปยวีพูดเบาๆ อะไรกัน การแสดงออกของโปยวีดูเปลี่ยนไป หนึ่งหมื่นป้ายสีดำนี่เขาสามารถเก็บได้หนึ่งหมื่นป้ายดำจริงๆเหรอ โปยวีที่ใบหน้าแสดงถึงความมั่นใจในตอนแรกนั้นหายไปเหลือเพียงความตกใจและความโกรธปรากฏให้เห็นทางสีหน้าทันที ทางด้านหลัวเฟิงก็กำลังสนทนาระหว่างเดินไปพร้อมกับยี่ซางโดยที่เขาไม่รู้ตัว หนึ่งหมื่นป้ายสีดำ ยี่ซางในชุดขาวสีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจขณะมองไปที่ หลัวเฟิง นายท่าน การที่จะรวบรวมป้ายสีดำจำนวนหนึ่งหมื่นชิ้นนั้นยากกว่าภารกิจเอาชีวิตรอดตามกติกาเดิมของภารกิจเสียอีกเป็นเวลานานมากแล้วที่ไม่มีใครสามารถรวบรวมป้ายสีดำได้ครบหนึ่งหมื่นชิ้น ก่อนหน้านี้มีเพียงโม่หลัวที่เพิ่งออกไปไม่นานก่อนนายท่านหลัวเฟิงจะออกมา โม่หลัว หลัวเฟิงขมวดคิ้ว เขาทำเสร็จแล้วด้วยเหรอ เพื่อรวบรวมป้ายสีดำให้ครบหนึ่งหมื่นชิ้นวิธีที่เร็วที่สุดคือการฆ่าชนพื้นเมืองที่อยู่ในระดับผู้ครองดาวแต่สำหรับนักรบที่อยู่ระดับจักรวาลขั้นที่เก้านั้นการที่จะฆ่าผู้ครองดาวเพื่อชิงป้ายมานั้นมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แค่อาศัยความแข็งแกร่งอย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้ยกเว้นแต่ว่าเขาจะต้องพึ่งพาอาวุธเทคโนโลยีอื่นๆเหมือนอย่างที่หลัวเฟิงอาศัยร่างกายของเผ่าโมซาและปืนเลเซอร์ระดับ อี เก้า รวมกันถึงจะสามารถทำได้ แต่คนอย่างโม่หลัวทำยังไงล่ะ ใช่แล้ว ชายหนุ่มชุดขาวพยักหน้านายท่านโม่หลัวทำสำเร็จจริงๆ อย่างไรก็ตามเขาอยู่ในภูเขาเสียงปีศาจเพียงสามปีเท่านั้นก่อนจะออกมาได้ ความเร็วของเขาเร็วมาก หลัวเฟิงหัวเราะอย่างเฉยเมย การรวบรวมป้ายสีดำทั้งหมดหนึ่งหมื่นชิ้นเพียงอย่างเดียวเป็นเรื่องยากมาก เขาใช้เวลาถึงสิบสองปีกว่าจะสำเร็จโม่หลัวคนนี้สามารถทำได้เร็วกว่าเราเหรอเนี่ย ชายหนุ่มชุดขาวกล่าวว่านายท่านหลัวเฟิง นายท่านสามารถอดทนอยู่ในหุบเขาเป็นเวลานานถึงสิบสองปีกับการเก็บป้ายสีดำให้ครบความแข็งแกร่งในด้านพลังจิตของนายท่านช่างน่าตกตะลึงยิ่ง ถึงแม้ว่าเขาจะพูดออกไปแต่เขาก็รู้สึกไม่สบายใจอยู่ภายใน เขาเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริงหลัวเฟิงคนนี้เฉียดตายมาไม่รู้กี่ครั้งกว่าจะรวบรวมป้ายสีดำได้ครบตามจำนวน จริงๆแล้วเขาอยู่ในภูเขาเสียงปีศาจเป็นเวลานานถึงสิบสองปี สิบสอง ปีนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติภารกิจระดับที่เป็นไปไม่ได้แม้ว่าจะโชคดีรอดพ้นจากเสียงปีศาจได้ก็ตามท้ายที่สุดเขาก็ยังต้องพบเจอชนพื้นเมืองและสัตว์ร้ายที่อยู่ระดับผู้ครองแดนขึ้นไปเป็นอย่างน้อย ไม่น่าเชื่อเขาเอาตัวรอดมาได้อย่างไร ชายหนุ่มชุดขาวยี่ซางพึมพำกับตัวเอง หลังจากนั้นไม่นาน ยี่ซางนำหลัวเฟิงไปที่ตำหนักหลังหนึ่ง นายท่านหลัวเฟิงนายท่านได้ป้ายสีดำครบหนึ่งหมื่นชิ้นแล้วปกตินายท่านสามารถรับรางวัลใหญ่ได้ รางวัลมูลค่ามหาศาลนี้จะมอบให้นายท่านเป็นการส่วนตัวโดยจักรพรรดิขนนกสวรรค์ซึ่งประจำการอยู่ที่นี่เป็นตัวแทนจากทางสมาพันธ์จักรวาลเสมือน ยี่ซางยิ้ม พร้อมกล่าวออกมาว่านายท่านโปรดรอสักครู่กระผมจะไปแจ้งข่าว โปรดรอจักรพรรดิขนนกสวรรค์เรียกไปพบ เข้าใจแล้ว หลัวเฟิงพยักหน้าขณะที่เขามองดูยี่ซางจากไปหลัวเฟิงก็ตกตะลึงจากภายใน จักรพรรดิขนนกสวรรค์งั้นเหรอ หลังจากติดตามอาจารย์ของเขามานาน หลัวเฟิงก็เคยได้ยินเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ความแตกต่างในระดับระหว่างผู้มีตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิและสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับระดับผู้นำประเทศจักรวาลมากมาย เช่นเดียวกับอาจารย์ของเขาจักรพรรดิเจินเยี่ยน และจักรพรรดิขนนกสวรรค์ก็เป็นคนที่อาจารย์ของเขาเคยเอ่ยถึงมาก่อน เขายังยกย่องชื่อนี้เป็นพิเศษอีกด้วย ในบรรดาผู้มีตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิมีเพียงไม่กี่คนที่เป็นคู่ต่อสู้กับเจินเยี่ยนและจักรพรรดิขนนกสวรรค์ก็เป็นหนึ่งในนั้น ตามที่ท่านอาจารย์กล่าวไว้จักรพรรดิขนนกสวรรค์ผู้นี้เชี่ยวชาญกฎการกำเนิด อวกาศและเวลาเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่ฝึกฝน จนบรรลุเคล็ดจากอนุสรณ์จากโลกของความโกลาหลได้สำเร็จ แม้แต่อาจารย์ของเราก็ไม่สามารถจัดการกับเขาได้ เขามีตำแหน่งที่สูงมากในสมาพันธ์จักรวาลเสมือน หลัวเฟิงเต็มไปด้วยความคาดหวังที่จะได้พบกับผู้แข็งแกร่งที่ถือได้ว่าเป็นบุคคลในตำนานเช่นนี้ เช่นเดียวกับจักรพรรดิเจินเยี่ยนจักรพรรดิขนนกสวรรค์เป็นอีกหนึ่งตัวตนที่อยู่ในระดับตำนานจักรพรรดิเมืองซานที่หลัวเฟิงแย่งสิทธิการรับมรดกจากเขามาด้วยความบังเอิญในตอนนั้น ยังมีฐานะที่ต่ำกว่ามากนัก หลังจากนั้นไม่นานนายท่านหลัวเฟิงจักรพรรดิขณะนี้อยู่ในตำหนักแล้ว ยี่ซานในชุดขาวยิ้มและพูดว่า โปรดตามกระผมมา อืม หลัวเฟิงพยักหน้าเขาเดินตามยี่ซางในชุดขาวไปทันทีทั้งสองบินผ่านปราสาทหลายแห่งที่เชิงเขาหลังจากบินได้ประมาณสองนาทีพวกเขามาถึงตำหนักขนาดมหึมาสูงตระหง่านหนึ่งร้อยกิโลเมตร ผนังด้านนอกทั้งหมดของตำหนักนี้มีภาพของนกประเภทแปลกๆพวกมันราวกับมีชีวิตจารึกไว้ทั่ว สัตว์เหล่านี้มีปีกสามปีกกับสามตาที่ส่วนบนของหัวมีขนรูปร่างคล้ายมงกุฎ ถึงแม้ว่ารูปเหล่านี้จะเป็นเพียงภาพแกะสลักขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่น่าตกตะลึงก็คือดวงตาข้างหนึ่งของสัตว์ที่ดูคล้ายนกเหล่านี้มันให้ความรู้สึกหนาวเหน็บเข้าไปถึงกระดูกราวกับกับคลื่นพลังส่งตรงไปยังสมอง ให้ความรู้สึกดูคล้ายกับพวกมันสามารถมองผ่านอวกาศและเวลาได้ นายท่านโปรดเดินเข้าไปตามทางจากจุดนี้ผมไม่ได้รับอนุญาตให้ตามนายท่านไป ยี่ซางที่สวมชุดขาวยืนอยู่นอกวังพร้อมกล่าวกับหลัวเฟิง ยามที่สวมเกราะสีทองยืนอยู่ข้างนอกอย่างมีระเบียบเปิดทางให้หลัวเฟิงเดินผ่านไป มีทหารรักษาการกว่าหนึ่งพันคนที่นั่นในจำนวนนี้มีตัวตนอมตะถึงสิบคน เหล่าตัวตนอมตะที่ยืนเป็นยามหรือเนี่ย หลัวเฟิงรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่น่าเชื่อ อาจารย์ของเขาที่เป็นจักรพรรดิเหมือนกันยังไม่ได้ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ส่วนใหญ่เหล่าตัวตนอมตะมักจะเป็นนักรบที่หยิ่งในศักดิ์ศรี การที่จะให้พวกเขายอมรับคำสั่งให้มาเฝ้าประตู พวกเขาอาจจะไม่ทำตาม เว้นแต่จะมีเหตุผลพิเศษบางอย่างที่ทำให้พวกเขายอมจำนน หลัวเฟิงก้าวเข้าไปในตำหนัก ชั้นที่หนึ่งของตำหนักคือห้องโถงใหญ่มีความสง่างามอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นภาพที่ตระการตาห้องโถงทั้งหมดเป็นสีทองและสีดำ มีสองสีสลับกัน สู้ หลัวเฟิงกลายเป็นลำแสงลอยเข้าไปในห้องโถง หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็เห็นเงาวาววับบนบัลลังก์ด้านบน และทั้งสองด้านข้างทางเต็มไปด้วยเงาอื่นๆอีกมากมาย สวัสดีท่านจักรพรรดิขนนกสวรรค์ หลัวเฟิง โค้งคำนับด้วยความเคารพ เจินเยี่ยนได้สิทธิ์ที่ดี ในบัลลังก์เบื้องบนมีเสียงแว่วมาจากเงาอันเจิดจ้า เสียงของเขาดังก้องไปทั่วตำหนักเฉพาะห้องโถงนี้เพียงแห่งเดียวก็ยาวและกว้างเกือบหนึ่งร้อยกิโลเมตรแล้วตามทฤษฎีแล้วเสียงของเขาไม่น่าจะดังก้องเป็นเวลานานในพื้นที่ขนาดนั้นได้ อย่างไรก็ตามทันทีที่เขาเอ่ยปากมันก็ดังก้องไปทั่ว หลัวเฟิงเพียงแค่มองขึ้นไปเขาเห็นเงาที่จ้องมองอยู่บนบัลลังก์ เขามีผมยาวสีเหลืองทองระหว่างคิ้วมีสีฟ้าหยกที่หน้าผากของเขาดวงตาสีทองที่เป็นแนวตั้งคล้ายเหยี่ยว เขามีสันจมูกสูงริมฝีปากบางแต่เมื่อมองลงมาด้านล่าง มันทำให้หลัวเฟิงมีความรู้สึกว่ามีพื้นที่ว่างไม่มีที่สิ้นสุดเมื่ออยู่ต่อหน้าเขา พลังงานไร้ลักษณ์นั้นทำให้คนอื่นยอมจำนนโดยไม่ทันตั้งตัว ช่างน่ากลัวเสียจริงสมกับตำแหน่งจักรพรรดิคล้ายอาจารย์ของเขา หลัวเฟิงตกตะลึง เมื่อมีความแข็งแกร่งจนอยู่ในระดับจักรพรรดิเหมือนจักรพรรดิเจินเยี่ยนและจักรพรรดิขนนกสวรรค์ที่ระดับของพวกเขาใกล้เคียงกับระดับผู้นำประเทศระดับจักรวาลแล้วดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องเกรงกลัวผู้ใดแม้แต่สมาพันธ์จักรวาลเสมือนก็ไม่สามารถบังคับพวกเขาทั้งสองได้ ด้านข้าง สายตาของหลัวเฟิงหันไปมองที่สองฝั่งจากทั้งสองด้านมีที่นั่งทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนพวกเขาทั้งหมดมีลักษณะที่แตกต่างกัน บางคนสูงและแข็งแรงบางคนสวยบางคนดูเย็นชา อย่างไรก็ตาม ตามประสบการณ์อันยาวนานของหลัวเฟิง เขาสามารถสรุปได้ว่า ยี่สิบสี่ คนนี้พวกเขาน่าจะเป็นตัวตนระดับอมตะทั้งหมด นำป้ายทั้งหมด หนึ่งหมื่น ชิ้นของเจ้าออกมา เงาที่เจิดจ้าด้านบนกล่าว ครับ หลัวเฟิงโบกมือขึ้นทันทีป้ายสีดำปรากฏขึ้นจำนวนมาก หืม ตามกฎของภูเขาเสียงปีศาจเจ้าได้รวบรวมป้ายสีดำครบ หนึ่งหมื่น ชิ้นดังนั้นเจ้ามีสิทธิ์ได้รับรางวัลมูลค่ามหาศาลจักรพรรดิขนนกสวรรค์มองลงมายังหลัวเฟิงที่คล้ายภาพเงาเล็กๆที่อยู่ด้านล่างพร้อมกล่าวอย่างเย็นชาว่าตอนนี้ข้าจะให้สามรางวัลให้เจ้าได้เลือกเจ้าสามารถเลือกได้เพียงรางวัลเดียวเท่านั้น วินาทีที่เขาพูดจบเหล่าตัวตนอมตะทั้ง ยี่สิบสี่ คนด้านล่างดูเหมือนจะมีการแสดงออกทางสีหน้าเล็กน้อยแต่พวกเขาทั้งหมดไม่กล้าส่งเสียงใดๆจาก ยี่สิบสี่ คนหนึ่งในนั้นคือขุนนางโปยวี นางแสดงสีหน้าออกมาอย่างชัดเจนพลางคิดในใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านจักรพรรดิ ปกติแล้วตามกฎจะให้สมบัติเพียงชิ้นเดียว จุลภาค แต่นี่ทำไมเขาถึงให้โอกาสเด็กคนนี้เลือกล่ะ โปยวีก่อเกิดความรู้สึกไม่พอใจอย่างมากภายใน แต่เธอก็ไม่กล้าส่งเสียงออกมา คำพูดของจักรพรรดิขนนกสวรรค์คือกฎทันทีที่ใครคนหนึ่งท้าทายผลที่ได้คือความตายอย่างไม่ต้องสงสัย จบบทที่ห้าหากเนื้อหาที่แปลออกมานั้นผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ